เกรเกอร์ เมนเดล เป็นบาทหลวงและนักพฤกษศาสตร์ชาวออสเตรีย ผู้ค้นพบกฎการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม อันเป็นพื้นฐานสำคัญของวิชาพันธุศาสตร์สมัยใหม่ จากการทดลองผสมพันธุ์ถั่วต่างพันธุ์ที่มีลักษณะบางอย่างแตกต่างกัน จากต้นถั่วหลายสิบชนิด นับพันครั้งเป็นเวลานาน 8 ปี แม้ว่าผลงานของเขาจะถูกละเลยไปมากกว่า 35 ปี แต่ในเวลาต่อมามีนักวิทยาศาสตร์หลายคนทำการทดลองได้ตรงกับที่เมนเดลรายงานไว้ กฎของเมนเดลจึงเป็นที่ยอมรับและรู้จักในวงกว้าง ด้วยผลงานยิ่งใหญ่ในการค้นพบกฎการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม จึงได้ถูกยกย่องว่าบิดาแห่งพันธุศาสตร์สมัยใหม่ เกรเกอร์ เมนเดล เป็นชาวออสเตรเลีย เดิมชื่อโยฮัน เมนเซล เกิดเมื่อปี 1822 ที่เมืองเฮนเซนดอร์ฟ ประเทศออสเตรีย ในครอบครัวเกษตรกรที่ค่อนข้างยากจน ในวัยเด็กเขาทำงานเป็นคนสวน และเรียนรู้การเลี้ยงผึ้ง เมนเดลเรียนมัธยมแถวบ้านเกิด และมีผลการเรียนยอดเยี่ยมในปี 1840 เขาเข้าเรียนต่อในวิชาปรัชญาหลักสูตร 2 ปี ที่มหาวิทยาลัยโอโลมอช ซึ่งเขาก็ทำได้ดี โดยเฉพาะในวิชาฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ แต่การเรียนก็เป็นไปได้อย่างยากลำบาก เพราะฐานะทางบ้านไม่ดี และไม่สามารถสนับสนุนเขาได้ เมนเดลจึงต้องหาเงินด้วยการสอนพิเศษ ประกอบกับการที่เขาป่วยหนักจนถึงต้องหยุดเรียนไปหลายปีหนึ่งจึงเรียนจบหลักสูตรในปี 1843 เมนเดลตัดสินใจออกบวชเป็นพระในคณะออกัสติเนียนแห่งนิกายโรมันคาทอลิก เพราะมันสามารถทำให้เขาเรียนต่อโดยไม่ต้องจ่ายเงินเองได้ พอเป็นนักบวชเขาได้ชื่อว่าเกรเกอร์ โยฮัน เมนเดล จึงกลายเป็นเกรเกอร์ เมนเดล ตั้งแต่ตอนนั้นเขาย้ายไปเมืองบรูคฝึกฝนการเป็นบาทหลวงที่นั่น และได้ทำงานเป็นครูผู้ช่วยที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่ครูอย่างมาก ล้มเหลวซ้ำซากกับใบรับรองการเป็นครู ปี 1850 เมนเดลเข้าสอบเพื่อรับใบรับรองการเป็นครูมัธยม แต่ปรากฏว่าเขาไม่ผ่านการสอบสัมภาษณ์ เมนเดลถูกส่งไปเรียนเพิ่มทางด้านวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเวียนนา เขาทุ่มเทเวลาศึกษาฟิสิกส์ภายใต้การดูแลของคริสเตียน ดรอปเลอร์ นักฟิสิกส์ชื่อดังชาวออสเตรีย และวิชาคณิตศาสตร์ นอกจากนี้เขายังได้ศึกษากายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยาของพืช และการใช้กล้องจุลทรรศน์ เมนเดลเรียนจบกลับมาอยู่ที่วัดในเมืองบรูนในปี 1853 และได้กลับมาทำงานเป็นครูโรงเรียนมัธยมในเมืองอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาสอนอยู่นาน 14 ปี ในปี 1856 เมนเดลพยายามสอบเพื่อรับรองใบรับรองครู แต่อย่างไรก็ตาม เมนเดลยังคงเป็นครูที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง นอกจากเป็นครูสอนหนังสือ เมนเดลยังทำหน้าที่ในสวนได้ภายในวัดได้อย่างดี เขามีพื้นที่การปลูกพืชในครอบครัวเกษตรกรและยังได้ศึกษาสรีรวิทยาของพืชในระดับสูงมาอีกด้วย การทำงานในสวนของเขามีโอกาสได้สังเกตลักษณะต่างๆของพืช โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งเขาสนใจเป็นพิเศษ การทดลองครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของพืชที่แปลงทดลองภายในวัดพื้นที่ราวๆ 12 ไร่ เขาเลือกต้นถั่วในการทดลองศึกษาตามวัตถุประสงค์ดังกล่าว เนื่องจากถั่วลันเตามีพันธุ์ที่แตกต่างหลากหลาย เพราะปลูกได้ง่ายโตเร็ว ควบคุมการผสมได้อย่างดี และการงอกใหม่ของเมล็ดมีโอกาสสำเร็จสูงมาก หลังจากทำการทดลองในเบื้องต้นแล้ว เมนเดลจึงเลือกที่จะทำการทดลองที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนของถั่วลันเตาทั้ง 7 ลักษณะได้แก่ สีของดอก ม่วง ขาว ตำแหน่งของดอก ติดกิ่ง ปลายยอด สีของเปลือกหุ้มเมล็ด เหลือง เขียว รูปร่างของเมล็ด กลม ย่น สีของฝัก เขียว เหลือง รูปร่างของฝัก อวบ แฟบ ด้วยความสูงของต้น สูง เตี้ย เมนเดลพบว่ารุ่น F1 จะมีลักษณะเหมือนกับพ่อหรือแม่เพียงลักษณะเดียวทั้งหมด เช่น พ่อแม่เป็นสีม่วงกับสีดอกขาว รุ่น F1 จะมีดอกสีม่วงทั้งหมด รุ่น F2 เขาพบอัตราส่วนของจำนวนต้นที่มีดอกสีม่วงต่อจำนวนต้นที่มีดอกสีขาวเท่ากับ 3:1 กรณีนี้ ดอกสีม่วงเรียกว่าลักษณะเด่น ส่วนดอกสีขาวเรียกว่าลักษณะด้อย เมนเดลทำการผสมต้นถั่วลันเตาต่างลักษณะหลายรูปแบบ และปลูกต้นถั่วไปราวๆทั้งหมด 28,000 ต้น และข้อสรุปการทดลองว่า ผลงานยิ่งใหญ่ถูกละเลยกว่า 35 ปี เมนเดลเสนอผลการทดลองครั้งสำคัญ และสิ่งที่เขาค้นพบในการศึกษาชื่อ Experiment on Plant Hybridization ต่อที่ประชุมสมาคมธรรมชาติวิทยาของเมืองเบิร์นสองครั้งในปี 1865 แต่ไม่ค่อยได้รับความสนใจมากนัก ทางสมาคมได้นำเสนอผลงานของเมนเดลตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ชื่อ Proceedings of the Natural History Society of Bern ในปีต่อมา แต่มันกลับมองว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการผสมพันธุ์มากกว่า จึงไม่ค่อยมีคนสนใจมากนัก ถือว่าการทำงานอย่างหนักของเขาตลอด 8 ปีจะมาล้มเหลวโดยสิ้นเชิง แต่เมนเดลยังคงสนใจทำงานด้านวิทยาศาสตร์ต่อไป เขาพยายามทดลองผสมข้ามพันธุ์ต้นฮอกวีและผึ้ง รวมทั้งบันทึกข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาและดาราศาสตร์ ปี 1868 เมนเดลได้รับเลือกเป็นเจ้าอาวาส ซึ่งต้องมีความรับผิดชอบต่อการบริหาร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาได้ต่อสู้กับรัฐบาลที่พยายามจะเก็บภาษีพิเศษกับสถาบันศาสนาอย่างยาวนาน ทำให้งานทางด้านวิทยาศาสตร์ของเขาจึงต้องสิ้นสุดลง โดยปริยาย เมนเดลเสียชีวิตในปี 1884 มีอายุ 61 ปี บิดาแห่งพันธุศาสตร์สมัยใหม่ ปี 1900 หลังจากที่เมนเดลเสียชีวิตไป 16 ปี หรือ 35 ปีหลังจากที่เขาเสนอผลงานเรื่องการถ่ายทอดทางพันธุกรรม มีนักวิทยาศาสตร์ 3 คนจาก 3 ชาติ ได้แก่ ฮอโก ดี วริส ชาวดัตช์ ชาวเยอรมัน ชาวออสเตรเลีย ได้ทำการทดลองคล้ายกับเมนเดลอย่างอิสระไม่เกี่ยวข้องกัน และได้ข้อสรุปเหมือนกับเมนเดล ทำให้ผลงานและกฎของเมนเดลเป็นที่ยอมรับและรู้จักในวงกว้าง มีการนำไปใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง และต่อมาในราวช่วงทศวรรษ 1940 มีการรวมกฎการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของเมนเดลกับทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติของดาร์วินเข้าด้วยกันส่งผลให้เกิดการสังเคราะห์วิวัฒนาการทางชีววิทยาสมัยใหม่ ด้วยผลงานอันยิ่งใหญ่ในการค้นพบนี้ ทำให้ถูกยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งพันธุศาสตร์สมัยใหม่